คว้าชัยกองสลาก เปิดตัวคุณป้าถูกหวย สิบสอง ล้าน ลาขาดความจนทิ้งไว้ที่ปีเก่า เปิดตัวเศรษฐีใหม่ค่ะ ดวงเฮงโชคดี คว้าชัยกองสลาก ถูกรางวัลที่หนึ่ง ส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เปิดตัวเศรษฐีใหม่ชาวสุราษฎร์ธานีผู้โชคดีก่อนวันสิ้นปีเก่า และรวยต้อนรับปีใหม่ เมื่อถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง งวดประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หมายเลข แปดหนึ่งเก้าศูนย์หกแปด งวดที่สอง ชุดที่ ยี่สิบสอง จำนวน สอง ใบ ได้เงินรางวัล สิบสอง ล้านบาทค่ะ คุณป้าผู้โชคดีส่งท้ายปีท่านนี้ก็คือ นางประนอมบุญกล่อมอายุ หกสิบหก ปีซึ่งได้เปิดเผยว่าก่อนหน้านี้พี่ชายที่บวชเป็นพระได้อาพาธและสามีของตนก็ได้ไปเฝ้าไข้ที่โรงพยาบาลท่าฉาง แล้วเห็นตัวเลขที่ขาของหลวงพี่จึงได้มาบอกกับตน จากนั้นก็ได้มาหาซื้อลอตเตอรี่เลขที่เห็นบริเวณขาหลวงพี่จนหาซื้อได้ที่แผงขายในตัวเมืองสุราษฎร์ธานี ตอนนี้ยังรู้สึกตื่นเต้นมาก ยังทำอะไรไม่ถูก ขณะเดียวกันที่ เฟซบุ๊ก เมืองทุ่งสง ก็ได้แจ้งข่าวดี โดยระบุข้อความว่า แฮชแท็ก ดีใจด้วยจ้า มาสุราษฎร์ สิบสอง ล้าน ดีใจด้วย ดวงดีต้อนรับสิ้นปี Drama News ขอแสดงความยินดีกับคุณป้าด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะบ๊ายบาย